ครับเป็นนมเส้นบุฟเฟ่ครับผม อันนี้เป็นน้ำอย่างครับนี่
นี่เป็นน้ำ
อ๋อนี่
นี่ใส่ห้าครับ
อ๋อนี่น้ำใส่ห้า นี่บ่ใส่นะครับ นี่เป็นน้ำยานะครับเนาะ
เจ้า
ป้าเป็นแบบบุฟเฟ่ครับ เจิญเลยครับ ข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนด้วยกัน
บุฟเฟ่
กินกี่จานก็บ่ว่า
โอ้ สุดยอดแต๊ สุดยอดแต๊
สามสบาย
ลูกชิ้นนักๆ เลยครับ
เดี๋ยวมาเป็นมาเตรียม
โอ้ ไปใส่ลูกชิ้นนักอะ เป็นแบบบุฟเฟ่
เป็นน้ำปลาร้านะน้อง
ครับ
หมดแล้วมีเติมค่ะ ไม่หมดเลยนะคะ
บ่ใส่น้ำแข็งเขานั่น
เอานี่ใส่กัน
ฮะ
บุฟเฟ่ต์ครับ
เป็นบุฟเฟ่ต์นะ
ครับ
โอ้ น้ำแข็งใส่บุฟเฟ่ต์
นมมันเกิ้มกะ
ครับ นมมันเกิ้มครับ
แข็งครับ
มันไหนแหละ
ครับ มันเกิ้มหมดแล้ว
บิงซูครับ
บิงซูเหรอ
ครับ บิงซู
อ๋อ เป็นบุฟเฟ่ต์กะ
โอ้ น้ำแข็งปลาร้าบ่เอามาใส่กะ
ต่อไปใส่น้ำยานะ ใส่น้ำยานี่ไหม
โอ้ อันนี้
ใช่ครับ
ขนมเส้นครับ
ฮะ อ๋อ เอาเนี่ยบิงซูน้ำยาบ่ได้กะ
ลองครับผม
ว่าจะกินนะ
เอาสีอย่างดีครับพี่หนาน
เอาน้ำหวานกันกะ
อันนี้นะกันนะ
น้ำหวานกันแล้วก็สีแดง
โอ้
น้ำแข็ง น้ำแข็งไหม
อ๋อ
แล้วก็สีแดง
สีแดง
แต่สีแดงนั่นนะไก่ครับ ปากแดงนี่ไง
งามหน่อยนะ
เออ ครับเนาะ
ถูกจะแปลงเอาแดงกันก่อนเนาะ
ถึงบ่ใส่น้ำนมเส้นเห็นหน่อย
นี่แหละครับ
นม นมอยู่ตั้งหลัง
นมอยู่ให้ไหม ใส่เลย
โอ้ เอานมมาตากแดดครับ
มันเกิ้ม
เป่าบ่
ถ้าอยู่บ้านฝากเป่านะ อ่ะ ใส่เลย ได้อ่ะ เออ เนาะ
เราต้อง
เออ อะไรเช่นไหนเจ๋อ โอ้ โอเค เอาเลย โอ้ เป่าบ่ได้นะ ที่แต่เขาก็เป่าแล้วนี่ เขาก็บ่กล้าเป่า
เออ ฮัลโหล มีหอยฮัลโหล
เออ มีหอยลิบอยู่
ครับ
เอ้า อย่างงามครับนี่ เรียบร้อย
ต้องเจาะหูก้นมันใหญ่หน่อย